ข้อดีของการเดินตลาดของ Jawanda ก็คือ
นี่ก็จะเป็นตลาดโละนะคะ
สำหรับบริการทริปเดินตลาดจีนของ Jawanda Cargo Trip ลูกค้าสามารถจัดเวลาเดินทางได้เอง สามารถเลือกเวลาได้ตามที่สะดวก เลือกสายการบินและเวลาบินได้เอง โรงแรมที่เราเลือกให้จะเป็นแบบ Full Service Apartment ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เดินทางได้สะดวก ใกล้แหล่งท่องเที่ยวและร้านอาหารขึ้นชื่อมากมาย เป็นโรงแรมที่สะดวกสบายและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะ ห้องพักมีขนาดใหญ่ สะอาด มีห้องครัว มีเครื่องซักผ้า และที่สำคัญเลยนะคะ โรงแรมนี้มีสายฉีดชำระให้ด้วยค่ะ เพราะโรงแรมส่วนใหญ่ที่จีนจะไม่มีสายฉีดชำระให้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับชาวไทยเราเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีไกด์หรือล่ามส่วนตัวช่วยดูแลคุณแบบ private ด้วยนะคะ ไกด์หนึ่งคนต่อลูกค้าไม่เกินสองท่านนะคะ สามารถเลือกเดินดูเฉพาะสินค้าที่เราสนใจ เลือกตลาด เลือกเวลาเดินได้เอง และที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ล่ามของเราเนี่ยจะช่วยต่อราคาให้คุณตั้งแต่หน้าร้าน พาเดินดูงาน ใส่ใจดูแลอย่างเต็มที่เลยค่ะ รับรองเลยว่าไปทริปกับ Jawanda ครั้งนี้ คุณจะได้ทั้งสินค้าและไอเดียใหม่ๆ มาต่อยอดธุรกิจของคุณอีกเพียบเลยค่ะ ชิปปิ้งคู่ใจแม่ค้าออนไลน์ สั่งของจากจีนได้ที่ ไลน์ แอด Jawanda Cargo